คุณสองคนยังมีวาสนาต่อกันอยู่ไหม คุณสองคนต่างคนต่างถิ่นต่างบ้านต่างเมือง คุณสองคนต่างถิ่นต่างบ้านต่างภาษา การคบกันการคุยกันของคุณสองคน ต่อจากนี้ไปคุณสองคนจะมีวาสนาต่อกันไหมกับคนทางไกลของคุณ เรามาดูพลังงานไพ่กันนะทุกคนเป็นดวงโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ คุณสองคนยังมีวาสนาต่อกันไหมจากการคบกันจากการคุยกันของคุณ เวลานี้คุณมีความรู้สึกอย่างไร คุณสองคนจะมีวาสนาต่อกันอยู่ไหม เป็นพลังงานโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ คุณสองคนจะมีวาสนาต่อกันอยู่ไหม เป็นดวงแรนดอมนะ เป็นคลิปโดยรวมขอ5ใบนะ ขอ5ใบนะ The Temperance คุณสองคนจะมี การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากๆนะ Temperance ใต้สำรับ คนนี้เป็นคนทางไกลจริงๆคนคนนี้ The Magician คน The Chariot คนนี้เป็นคนทางไกล The Chariot คนคบคนคุยของคุณ คุณสองคนจะมีวาสนาต่อกันอยู่ไหม คนคนนี้เป็นคนทางไกลเขาจะมีการเดินทางคนคนนี้เป็นคนทางไกล The Chariot เขาส่องคุณนะคนคนนี้เวลานี้ก็ส่องคุณนะ คนคบคนคุยของคุณคนทางไกลของคุณเวลานี้ก็ส่องคุณนะคนคนนี้ชาวธาตุดินประสบกันก่อนเขาส่องคุณนะคนคนนี้เวลานี้ Judgment ทุกสิ่งทุกอย่างการรอคอยทุกสิ่งทุกอย่างของคุณจะเป็นจริง ทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะสมหวังความรักของคุณจะสมหวัง Judgment เขามีการเพ้อฝันต่างๆนานามีการคิดถึงคุณมีการเพ้อละเมอถึงคุณมากมายคนคนนี้เขาคิดถึงคุณมากๆคนคนนี้ Seven of Cups เขาคิดถึงคุณ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน Seven of Cups สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขานับถือ ช่วยดลบันดาลให้คุณสองคนได้มาอยู่ร่วมกันช่วยคุณสองคนได้มาเจอกัน ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคิดทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาคิดคุณสองคนมีความคิดใจตรงกันคุณสองคนมีการรักกันคุณสองคนมีการอยากอยู่ร่วมกัน เขาส่องคุณ คุณคิดถึงเขา ความรักของคุณจะมีความสมหวังอย่างแน่นอน Temperance ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคาดหวังจะเป็นจริง เขาไปโฟกัสที่การงานการเงินเพื่ออนาคตของเขาและคุณนะคนคนนี้ คนคนนี้เขาจะมีการเดินทางมาคุณอย่างแน่นอน ชาวธาตุดินประสบการณ์ก่อน ชาวธาตุน้ำประสบการณ์ก่อนกับชาวธาตุดินทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคาดหวังจะเป็นจริง เขาจะมาสร้างครอบครัวคุณ คุณสองคนมีวาสนาต่อกันอย่างแน่นอน คนทางไกลของคุณคนนี้ เขาจะมาสร้างครอบครัวกับคุณคนนี้ กับคุณอย่างแน่นอน